วันนี้เป็นไงบ้างคะมางานแบบมาให้กำลังใจพี่เคนเนาะ
ก็จริงๆถ่ายของพี่เคนซุปตา2550เนี่ยก็ได้คุยกับพี่เคนกับพี่หน่อยค่ะคือไม่ได้เจอกันนานแล้วก็รู้ว่าพี่เคนกับพี่หน่อยเนี่ยตั้งใจมาก คืออยากให้แบบถ้าเกิดว่าใครดูหรือว่าใครที่เป็นแฟนของพี่เคนพี่หน่อยอยู่แล้วนะคะคู่ขวัญของวงการนี้เนาะก็อยากจะให้ช่วยกันแชร์ไปเยอะๆอยากจะให้แบบว่าประสบความสำเร็จมากๆเพราะว่าแกตั้งใจกันมากจริงๆค่ะแล้วก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เชียร์สุดๆค่ะ
ค่ะก็เราก็มาแจมด้วยแน่นอน part ไหนต้องไปรอดู
แจม ใช่เดี๋ยวต้องไปรอดูค่ะว่ามาตอนไหนแต่ว่ามาแจมค่ะมาแจมแน่นอน
ค่ะเปลี่ยนลุค
เป็นลุคใช่ไหมเดือนนี้ได้พักผมไม่ต้อง standby ชีวิตแล้วเพราะว่าเดือนนี้พักละคร1 เดือนค่ะ
หลังจาก
ก็ก่อนหน้านี้พอดีมันถมมาจากโควิดอะค่ะมันก็ถ่ายซ้อนกัน3 เรื่องอย่างเงี้ยคือก็ใช้ชีวิต standby ไปเรื่อยๆผมห้ามเปลี่ยนน้ำหนักห้ามเปลี่ยนห้ามไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็เลยระเบิดเลยค่ะ
พอได้พักแล้วรู้สึกไงบ้างจากการ
ค่ะ
หนักมานาน
ก็คือทุกอาทิตย์เลยค่ะแต่ไปใกล้ๆนะเพราะว่าจะได้แบบไปได้หลายๆที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยู่ในประเทศไทยนี่แหละค่ะ
อันนี้คือวางแผนเที่ยว
อะไรนะคะ
แต่ละทริปก็แซ่บมาก
<laughs> แต่ละทริปก็ต้องไปค่ะต้องแบบนิดนึงไม่ได้เที่ยวนานค่ะ
กลายเป็นว่าเที่ยวทั้งเดือนเลยป่ะคะทริปนี้เที่ยวทั้งเดือนเลย
จะ คือพยายามจัดตารางให้ได้ไปสักนิดนึงก็ยังดีพัทยาเราก็ไปนะ
เออมีชวนใครไปด้วยหนุ่มข้างกายคนนั้นคะพี่คริส
แค่จะถามว่าเจ้าเป็นโสดอยู่บ่ค่ะโสดไหมโสดไหมคะ
อะไรนะคะ
เอาล่ะ
เอา
หัวใจเป็นสีชมพูไหมคะหรือว่าไงเอ่ย
เนี่ยนะ
เออ
อัปเดตนิดนึง
เนี่ยนะ
วงการบันเทิง
ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะเวลามาเจอกันเนี่ยเราก็น่าจะแบบคุยกันแบบสวัสดีปีใหม่แบบว่า
ยังไม่ถึงแม่
ยังไม่ถึงเลยอีกหลายเดือนอีกหลายเดือน
ซุปตา2550วันนี้ตอนแรกนะคะ
ไม่เพราะว่าคิด
แม่
สวยขึ้นอะไรเงี้ยน่าจะมีแบบ
เออ
ไม่หรอกก็เอาอย่างนี้แล้วกันค่ะคือจริงๆจริงๆอ่ะซีเรียสแล้วนะซีเรียสแล้วนะ คือจริงๆอ่ะไม่ได้เจอพี่ๆนานค่ะคราวนี้ เวลามันเปลี่ยนไปทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นมันก็อาจจะไม่ได้เหมือนเดิมแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยว่า
ก็
happy
คือ
อะไรนะ
ก็คือโสดไหม
อยากให้โสดเปล่า
ไม่อยากแม่มีความรัก
หาแฟนให้หน่อยงั้นนะ
เอาแม่
เอาล่ะ
ค่ะ
เรื่องจริงเหรอ
เรื่องจริงว่า
เรื่องจริงว่าโสด
อ๋อค่ะก็แต่ว่าจบกันด้วยดีมากๆนะอันนี้เป็นการจบแบบคุยกันแล้วก็เป็นการตัดสินใจร่วมเหมือนที่เคยบอกไว้ในแฉว่าถ้าเกิดว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะในชีวิตเราอยากเป็นคนตัดสินใจ กันเองสองคนเนี้ยค่ะซึ่งเป็นเรื่องแบบนั้นจริงๆเป็นเรื่องดี
เริ่มรู้สึกว่าเหมือนแบบ มองคนละอย่างกันตอนไหนยังไงคะนาน สักพักหรือยังคะ
จริงๆไม่ได้มองคนละอย่างนะคะจริงๆจริงๆคริสว่ามันอาจจะถึงเวลาค่ะถึงเวลาที่แบบต้องคุยกันเคลียร์กันในเรื่องทุกคนที่เวลามีความรักอ่ะพอมันถึงจุดหนึ่งเราก็จะคุยกันเคลียร์กันแล้วก็ถ้าเกิดว่า เราเห็นด้วยกันว่าเราหยุดก่อนเนาะอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นมิตรภาพที่ดีอะค่ะ
มันเป็นงานไหมอะเพราะที่ผ่านมาคิวงานแน่นมาก
พี่คิดว่าต่อไปมันจะยากในการเปิดใจ
ไม่ยากไม่มีอะไรยาก <laughs> คริสไม่ได้แต่งงานไงคริสไม่ได้มี baby อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคือคริสยังเชื่อในความรักอยู่ตลอดเพราะทุกครั้งที่คริสมีความรักก็คือ มันมีความสุขอะ
เป็นเพราะงานเป็นเพราะไลฟ์สไตล์หรือเป็นเพราะอะไรคะ ด้วย
คริสว่าเป็นความการใช้ชีวิตมากกว่าค่ะจังหวะชีวิตมากกว่า
นานยังคะพี่ที่ส่ง
ก็ไม่นานนะก็เลยงงว่ารู้กันได้ยังไงใช่รู้หรือเดา
รู้ได้ไง ดาว
เดา
ก็โยนไปสองทางไม่จะเลือกไหน
เมื่อกี้ยังถามอยู่เลยก็ดีไม่ดี
รู้หรือเดา แต่เราก็ต้องบอกความจริงไงให้เราโกหกอยู่ได้ไงใช่ไหมเราก็ต้องบอก
เอาไปซูมเงาแล้วบางทีมันไม่ค่อยเจอไงช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อซูมเข้าไปซูมใช่ไหม
อ่ะตอนนี้ถือว่าพักงานแล้วก็พักใจไปด้วยเลยไหมคะ
เที่ยวค่ะเที่ยวเก่งค่ะเที่ยวเก่ง
แล้วมุมมองความรักหลังจากนี้มองว่ายังไงคะพี่
ก็ happy ค่ะคือจริงๆไม่เคย แบบไม่เคยรู้สึกไม่ดีกับความรักอ่ะคริสแบบคริสชื่นใจกับความรักทุกๆครั้งเลยเพราะว่าทุกครั้งที่เกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นบทเรียนให้กับเราในการใช้ชีวิตต่อหรือว่าแข็งแรงต่อหรือว่าเรียนรู้อะไรใหม่ๆเสมอแล้วทุกคนที่เข้ามาในชีวิตอ่ะ มันเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับเราเพื่อให้เราโตขึ้นหรือให้เราคิดอะไรได้ใหม่ๆหรือจากที่เราเคยคิดถึงเราคนเดียวเราก็ไปเห็นอีกแบบนึงอีกแบบนึงอีกแบบ
แต่ยังอยากมีความรักมีคู่ชีวิตมีคนรัก
อุ้ยใครๆก็อยากมี <laughs> ใครๆก็อยากมีค่ะค่ะ
ไปไม่ถูกแล้วนะ
ก็เลยเงียบเลยใช่ปะ
อ่ะ
ค่ะ
โอเค อ่ะ insert พี่
สรุปว่าเดา